ทีนี้มาดูตัวองค์ประกอบของงานก่อนนะคะ ว่าในองค์กรนะคะมันมีองค์ประกอบมันมีงานประเภทไหนบ้างนะคะ โดยจะใช้หลักการ2อย่างนะคะ คืองาน จำเป็น กับงานที่เพิ่มมูลค่านะคะ งานแรกเลยเนี่ยเป็นงานที่จำเป็นที่จะต้องทำนะคะ แล้วก็เป็นงานที่เพิ่มมูลค่าให้กับ ตัวสินค้าด้วยนะคะ งานนี้เรียกว่า value added จำเป็นต้องทำแล้วเพิ่ม มูลค่าให้กับตัวสินค้าด้วย งานพวกนี้เราจะเก็บเอาไว้นะคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เพิ่มมูลค่าอยู่แล้ว ถัดมานะคะ เป็นงานที่จำเป็นต้องทำแหละ แต่ว่ามันยังไม่เพิ่มมูลค่า เช่นอะไรบ้างนะคะ เป็นงานที่ต้องทำ อย่างเช่น เราผลิตงานมาเป็นกระจกแล้วกันนะคะ กระจกของเราเนี่ยผ่านกระบวนการผลิตมา มันไม่สะอาด แต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการกระจกที่สะอาด ดังนั้นเราก็เลยมีกระบวนการการทำความสะอาดค่ะ ถามว่าเพิ่มมูลค่าอะไรไหม กระจกไม่ได้ถูกแปรรูปอะไรเลย ไม่ได้ถูกแปรรูปลักษณ์ไปตามที่ลูกค้าต้องการ แต่ว่ากระบวนการ ในการแปรรูปกระจกมันไม่สามารถทำให้เกิดความสะอาดได้นะคะ เราก็เลยต้องแอดกระบวนการอื่นเพิ่มเติมไปอีกคือการทำความสะอาด ก่อนเข้า process ทำความสะอาดกับหลังออกจาก process การทำความสะอาดรูปลักษณ์กระจกเหมือนเดิมเลยนะคะ เพียงแต่สะอาดขึ้นแบบนี้ค่ะ คือมันไม่ได้เพิ่มมูลค่า แต่ว่ามันจำเป็นต้องทำ หรืออีกอันนึงนะคะ ที่แบบเห็นทุกที่เลยนั่นก็คือ inspection กระบวนการ inspection นะคะ ถามว่าเพิ่มมูลค่าอะไรไหม ก่อนเข้า inspection กับหลัง inspection product นะคะ เหมือนเดิมเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไร แต่จำเป็นที่จะต้องทำเพื่อที่จะแยกของเสียออกมา ไม่ส่งของเสียออกไปหาลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นการันตี process ให้กับลูกค้าด้วยว่าลูกค้าจะได้แต่ของดีเท่านั้น ถ้าเรามีกระบวนการแบบนี้นะคะ อยู่ในองค์กรของเรา สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะลดกระบวนการเหล่านี้ลง อ๋อ เราจะลดลง ถัดมาค่ะ จะเป็น ไม่จำเป็นและไม่เพิ่มมูลค่าด้วย เรามีกระบวนการแบบนี้ไหม ไม่จำเป็นและไม่เพิ่มมูลค่า เอ๊ะ ก็ฟังดูมันก็ไม่จำเป็น มันไม่น่ามีอยู่ในกระบวนการเนาะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่า หน้าตาเป็นยังไงนะคะ งานเหล่านี้ค่ะจะเป็นงานที่เราเรียกว่าเป็นความสูญเปล่านะคะ หรือเป็น waste เลย ถ้าเราเจองานประเภทแบบนี้ให้กำจัดทิ้งนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ งานแบบสุดท้ายคือเพิ่มมูลค่าและไม่จำเป็นงานแบบนี้ไม่มีนะคะ ดังนั้น งานแบ่งออกเป็น 3 ประเภทเท่านั้นนะคะ คือเป็น VA นะคะ งานจำเป็นแต่ไม่เพิ่มมูลค่าเราเรียกว่า process non value added หรือ PNVA และสุดท้ายนะคะเป็นงาน NVA หรือ non value added นั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองมา exercise กันนิดนึงนะคะ สมมุติว่ากระบวนการนี้คือกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะไปหาหมอเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าการที่เราไปโรงพยาบาลครั้งหนึ่งค่ะ เราต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างเนาะเราไม่สบายน้ำมูกไหลไปหาหมอนะคะ อันดับแรกพอไปถึงปุ๊บเราต้องลงทะเบียนก่อนถูกไหมคะพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรอ เราก็ต้องรอเสร็จปุ๊บพยาบาลก็จะเรียกเราไปวัดความดัน ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ เสร็จแล้วเราก็รออีกรอพบแพทย์นะคะ แล้วเราก็จะได้พบแพทย์ เรารอสักประมาณ30 นาทีครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็พบแพทย์5 นาทีเสร็จแล้วเราก็รออีกนะคะ พอเรารอเสร็จปุ๊บเขาก็จะ เรียกให้เราไปจ่ายเงิน เราก็จ่ายเงินค่ะ พอเราจ่ายเงินเสร็จปุ๊บเราก็ยังต้องรออีกนะคะ แล้วก็รับยาถึงจะกลับบ้าน ลองมา exercise กันนิดนึงค่ะ ว่ากระบวนการไหนนะคะเป็น VA กระบวนการไหนเป็น PNVA และกระบวนการไหนเป็น NVA นะคะ ลองช่วยกันได้ไหมคะ
NVA ใช่ไหมอาจารย์ก็น่าจะเป็นการรอทั้งหมดใช่ไหม ทุกรอน่าจะเป็น NVA ป่ะอาจารย์
ใช่ ถูกต้องค่ะเยี่ยมมากเลย อันนี้คือไม่เพิ่มมูลค่าอะไรเลย แล้วก็ไม่สำคัญ แล้วก็ไม่จำเป็นด้วย ถูกไหมคะ อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ เป็น NVA แล้วอันไหนเป็น VA คะ
พบแพทย์ค่ะ
ใช่ พบแพทย์นะคะ เป็น VA เนาะ อันนี้พบแพทย์ เราไปโรงพยาบาลเพราะว่าเราต้องการไปพบหมอเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น VA
วัดความดันไหมคะ
วัดความดันค่ะ น่าสนใจ วัดความดัน วัดความดันก็ใช่ค่ะ เป็น อันเนี้ยจะเสียงแตกเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาถามนักเรียน วัดความดันเป็น VA หรือเป็น PNVA ถ้าเกิดคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี เขาบอกว่าไม่ต้องวัดความดันก็ได้ ไม่จำเป็น เพราะว่าความดันเขาปกติ มันก็จะกลายเป็น PNVA ทันทีกระบวนการนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่มีโรคประจำตัว มันจะกลายเป็น VA ทันที เพราะว่ามันกลายเป็นกระบวนการที่จำเป็น นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วลงทะเบียนล่ะ ลงทะเบียนต้องลงไหม ลงทะเบียนก็ต้องลงนะคะ
PNVA ค่ะ
ใช่ PNVA ถ้าไม่งั้นกระบวนการมันจะไม่สามารถเริ่มต้นได้นะคะ เช่นเดียวกันจ่ายเงิน จ่ายเงินล่ะ จ่ายเงินไม่อยากทำ <laughs> ไม่อยากจ่าย แต่ว่ามันจำเป็นนะคะ อะไรแบบนี้ค่ะ มันยังจำเป็นต้องทำ แต่ถามว่าเพิ่มมูลค่าไหม ไม่เพิ่มมูลค่า อันนี้ก็เป็น PNVA รับยาล่ะคะ เราไปโรงพยาบาลเราต้องการยาไหม ถ้าเราต้องการยามันก็จะเป็น VA นะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ใส่เอาไว้เป็น PNVA ก่อนนะคะ แต่อยากให้ดูตรงนี้ค่ะ อยากให้ดูว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ย นะคะ ตั้งแต่ไปโรงพยาบาลจนกว่ารับยากลับบ้านเนี่ย มีทั้งหมด 9 กระบวนการนะคะ แต่มีเพียงแค่ 2 กระบวนการเท่านั้นเองที่เป็น VA นอกนั้น 7 กระบวนการเป็น PNVA และ NVA เนาะ สีเหลืองค่ะ PNVA คือกระบวนการที่เราต้องการ เราต้องทำยังไงกับมันคะ ถ้าเกิดเราต้องการปรับปรุง หน้าเมื่อกี้นี้ที่เราพูดคุยกัน PNVA ถ้าเกิดเราต้องการปรับปรุง เราจะทำการลดมันนะคะ ลดเวลาในการทำ PNVA ลง ส่วนงานที่เป็นกระบวนการที่เป็น NVA เราจะพยายามกำจัดมันออกเนาะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างเกี่ยวกับ ลีนนะคะ ในโรงพยาบาลให้ดูเนาะ ในตอนช่วงท้ายนะคะ ลีนในโรงพยาบาลว่าเขาทำยังไง เพราะว่า เขาก็รู้ปัญหาแหละ เขาก็เจอปัญหาเนี้ยนั่นแหละ เขาจะทำยังไงดี จะแก้ไขยังไงดี ดังนั้นนะคะ ลีนเนี่ยทำไมถึงมุ่งเน้นที่การกำจัดความสูญเปล่านะคะ เพราะว่า อย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่าในกระบวนการทั่วไปทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ เราจะเห็นว่า VA อะ กระบวนการ VA มันน้อยมากเลยอะ มันเพียงแค่แบบ 5-10% ของกระบวนการทั้งหมด แล้วถ้าเกิดเราต้องการทำการปรับปรุงอะค่ะ แล้วเราไปโฟกัสที่ VA สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ ภาพรวมของทั้งกิจกรรมอะค่ะ มันก็ lead time มันก็ยังเยอะเท่าเดิม แล้วก็พวกเนี้ยค่ะ Cost นะคะ ต้นทุนจากกระบวนการที่เป็นสีเหลืองกับสีแดงก็ยังเยอะเท่าเดิมค่ะ แต่ว่าเราพยายามทุ่ม resource ของเราสรรพกำลังของเราไปกับการ improve VA ที่มันน้อยอยู่แล้วอะนะคะ ดังนั้นการปรับปรุงแบบ Lean เนี่ย เราก็จะมุ่งเน้นที่การกำจัดความสูญเปล่า โดยทำการลด PNVA ลง และกำจัด NVA ลงนะคะ โดยที่สีเขียวเนี่ยเราเก็บเอาไว้เลย ยังไม่ต้องไปทำอะไรเลย เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเรามุ่งเน้นที่การกำจัดความสูญเปล่านะคะ lead time ของเราอะค่ะ จากที่ยาวๆเนี่ย มันจะสามารถลดได้ลงถึง 50%เลย รวมไปถึงต้นทุนนะคะ ไม่ใช่ lead time อย่างเดียว เราพูดถึงต้นทุนด้วย รวมไปถึงต้นทุนเนี่ย เราก็จะสามารถลดลงได้เยอะมากเลยนะคะ จากการโฟกัสที่การกำจัดความสูญเปล่าค่ะ